สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยครับครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกับเช่นพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านเนาะ เราจะนั่งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันทีเดียวนะครับ พบกันในรอบของวันศุกร์ที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ วันศุกร์แรกของต้นปีหกหกนะครับมาลุ้นกันว่าใครที่จะปังทั้งสี่หน่อยและลาวพัฒนาเนาะ ก่อนอื่นเรามาสรุปแนวทางของสี่หน่อยรอบวันพฤหัสที่ห้าเนาะใครเห็นใครปังทั้งสี่หน่อยครับ เฉพาะกิจครับบนมาแปดสองห้าล่างเจ็ดเก้า พิเศษครับบนเจ็ดศูนย์แปดล่างเก้าเจ็ด ปกติครับ บนหนึ่งเก้าหนึ่งล่างหนึ่งศูนย์ ปิดท้าย วี ไอ พี ห้าศูนย์หกล่างแปดแปด โผล่มาจากไหนเนี่ยแปดแปดโอ้ยแอดก็ไม่ได้ตามให้ เจาะหกหกหนึ่งหนึ่ง สี่สี่เจ็ดเจ็ดมาแปดแปดเป็นอย่างไรล่ะ หงายเงิบเลยโอ้โห เด่นมันนี่ปลิวน่าดูเลยเนาะมาสองรอบนะครับ แต่วินเด่นก็ยังพอไปได้อยู่นะครับอ่า สายวินเด่นก็มีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะยังมีอยู่เจ็ดเก้าก็มีอยู่เนาะ อ่าหนึ่งศูนย์ก็มาอยู่นะครับสายวินเด่นหกศูนย์นี่ก็มาอยู่นะครับ แหม สายวิน ปังอยู่แต่แอดก็เจาะไม่ค่อยปังวันนี้เนาะ เจาะพิฆาตก็เน้นๆอยู่สามชุดนะครับสองห้า เก้าเจ็ดและเจ็ดเก้าเนาะ แม่ ยังไงก็ต้องตามตัวพอดีเนาะ หวยมันก็มีเข้ามีหลุดอย่างที่แอดเคยย้ำเสมอนะครับอ้าวแนวทางก็มีเข้ามีหลุดครับตามตัวพอดี มาดูในทางสี่นอยมัดรวมสุจพิฆาตสี่นอย และลาววันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกศุกร์แรก อ่าศุกร์แรกของเดือนแรกของปีหกสิบหกนะครับอ้าว หก หก หกแหมตองหกจะมาไหมเนี่ยเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะอ้าวชื่นชอบก็เอาเด้อวันที่หกปีหกหกนะครับ หกแรกของปีเนาะของปีหกด้วยอ้าวลองดูครับ หกหกศูนย์ศูนย์ในตารางให้ไว้นะ เด่นรอบก็ห้ามเผลอห้ามพลาดเฉพาะกิจเด้ออ้าวคู่นี้แดงๆนี่ระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี ด้วยเนาะชื่นชอบนะครับแอดมินชอบเลยสองตัวเนี้ยนะครับอ้าว ตัวที่ไม่ติ๊กไม่เน้นก็มาได้เช่นกันนะกำชับทุกวันเนาะระวังให้ดีนะครับ ชุดนอกตารางหนึ่งสี่ห้าสองยังไงก็วิ่งทั้งวันแน่นอนวันศุกร์ที่หกนี้วิ่งทั้งวันตั้งแต่เช้ายันดาวโจนเลยเนาะนำไปใช้ได้นะครับทั้งหวยหุ้นอะไรต่างๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ ดูแนวทางแล้วเนาะ ตัวที่ติ๊กให้เน้นให้ก็อ้าวห้ามพลาดทีเดียวสี่สี่สองสองติดไว้ให้ห้อยไว้นะครับไม่เสียหายได้ตังค์แน่นอนครับ สำหรับสายเบิ้ลเนาะล่าเบิ้ลกันดีกว่า ยายใจก็พลาดมาหลายวันละเบิ้ลไม่มาเนาะมาก็มาตัวไม่เจาะอย่างเงี้ย <laughs> อ้าว ก็หวังว่าจะเฮงจะปังวันศุกร์เนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับฮานอยอย่าคาดเดานะครับ สองทุ่มสาวฝั่งของเราพัฒนาสองศูนย์เก้าเลขไหลนะครับวางสองห้าเก้าสามให้เนาะ ชุดสี่ตัวให้หนึ่งชุดนะครับ สี่ตัวอย่าลืมนะตัดเล่นสองตัวหน้าสองตัวหลังน้อยเนาะหรือชื่นชอบสองตัวนี้ก็ตัดได้สองสี่เนาะอ้าวติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วอันนี้เก้าสองนะ สามตัวให้สามชุดเนาะเอายังไงก็ลองดูเบิ้ลสองสองให้กันไว้เด่นเบิ้ลเนาะสำหรับลาวก็ดีนะครับ ขอให้ให้ปังพี่น้องทั้งสี่นอยและลาวพัฒนาวันศุกร์เนาะยังไงแล้วก็เย็นย่ำเรามาร่ำรวยกันพี่น้องเอ้ย อ้าวขอให้เฮงให้ปังพี่น้องขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ดูแนวทางดีๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินนำเด้อยังไงก็ ขอให้ให้ปังครับทั้งสี่นอยและลาวเนาะเฮงๆปังๆพี่น้องสุขสวัสดีครับ